ฝนตกทีไรมีคดีทุกที แล้วแพทย์นิติเวชไปไหนอะ ทำงานก็ต้องแข่งกับเวลา ไม่งั้นต้องรอแพทย์อีกเหรอวะ ป่านนี้มันควรจะมาถึงก่อนแล้วหรือเปล่า ไม่รอแล้วแล้วกัน
นั่นคุณจะทำอะไรอ่ะ ห้ามแตะต้องศพ
นี่คุณ ฉันเนี่ยไม่แตะต้องศพหรือว่าทำอะไรศพก่อนที่แพทย์นิติเวชอย่างคุณจะมาอยู่แล้ว ว่าแต่คุณหมอเหอะ แต่งหน้าเต็มมาขนาดเนี้ย เพิ่งไปเดทกับแฟนมาเหรอ ก็เลยมาช้า เอางี้นะ ถ้าสมมุติว่ามีธุระอื่นที่มันสำคัญกว่าแล้วจะมาช้าเนี่ย ให้โรงพยาบาลเขาส่งคนที่พร้อมทำงานมาก่อนไม่ดีกว่าเหรอ
พันตำรวจตรีหญิง ตุลชาญวิมล ทีมสืบสวนพิเศษสาม ก็ถ้าแพทย์นิติเวชมีเยอะเยอะแยะเหมือนตำรวจเนี่ย ก็คงจะมีแพทย์ที่มาถึงสถานที่เกิดเหตุได้ก่อนฉันค่ะ อ๋อ อีกอย่าง ฉันยังไม่มีแฟน
ยังไงหมอ
แพ็คส่งนิติเวชได้เลยค่ะ
เอาเฮ้ย เดี๋ยวดิคุณ เดี๋ยวดิ สรุปยังไงอะหมอ พอจะสรุปสาเหตุการตายได้ก่อนบ้างไหม
ยังไม่ได้ค่ะ
หมออย่าลีลาสิ ฉันต้องทำงานแข่งกับเวลา ยังไง
ศพเป็น charred body บริเวณ head and upper body ตรง skull มี heat fracture แต่ก็เจอ fracture และ brain contusion ที่ทำให้คิดถึง static head injury ค่ะ
เดี๋ยวนะ คือหมอช่วยพูดภาษามนุษย์ได้ไหม เมื่อกี้คือมันอะไรอะภาษาต่างดาวหรือเปล่าฉันไม่เข้าใจ อย่ากวนกันสิหมอ
เอาเป็นว่า รอฉันส่งรายงานชันสูตรจะดีกว่านะคะ คุณสารวัตร
เอาเฮ้ยคุณ อะไรวะ จบแล้ว
เอาละครับทุกท่านครับและขอเสียงปรบมือนะครับให้กับโบตุลและหมอรันด้วยนะครับ โอ้โห อันนี้จบแล้วใช่ไหมครับ
จบแล้ว
เป็นแค่หนึ่งซีนอ่ะขอเชิญอิงฟ้าด้านบนครับ
เลือกโอ้โห
รวมถึงขอเชิญชาลอตด้วยนะครับ กับหนึ่งซีนในหยดฝนกลิ่นสนิม
อันนี้ไม่มี ไม่มี อ๋อไม่มีนะคะ โอเค
อันนี้เป็น stand-in ครับ เมื่อกี้ว่าจะให้ชันสูตรอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
สวัสดีนะครับ อิงฟ้าแล้วก็ชาลอตด้วยนะครับ รวมถึงขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับ เข้าสู่สำหรับนะครับกับ เอ็ม จี ไอ Open House A Star is Born ครับ